มิสุพลานสวัสดีครับ มาวันนี้เรามาสัมผัสเจ้า Xpander Cross HEV นะครับ มันมีความพิเศษยังไงนะครับ Mitsu Motor เขาบอกว่า ระบบไฮบริดเป็นแบบ Full Hybrid นะครับ ของแท้ไม่ใช่ของเทียม ผมอ่านดูสเปค แล้วรู้สึกว่าว้าวจริงๆนะครับ นี่มัน PHEV ตัวน้อยนะครับ Outlander ตัวน้อย ผมเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกัน ทำไมล่ะครับ เพราะว่าเขามีระบบการทำงานนะครับ เหมือน Mitsubishi Outlander นะครับ แทบจะทุกอย่าง แตกต่างกันแค่ขนาดของแบตเตอรี่นะครับ ของเขาจะมีแค่ ห้า กิโลวัตต์อาวเท่านั้นนะครับ ซึ่ง Mitsubishi Outlander เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม กิโลวัตต์อาวนะครับ เขาวิ่ง อี วี ล้วนได้ไหม ได้ เหมือน PHEV แตกต่างก็คือ Plug-in ครับ เขาไม่มี Plug-in แค่นั้นเองนะครับ Charging จากเครื่องยนต์ได้ไหม ได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ นี่แบบธรรมดาก่อน เดี๋ยวผมจะขับให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่คือคันเกียร์นะครับ ถ้าดีก็แค่กดปุ่มแล้วเลื่อนลงมานะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ไปไปกันครับ อ่า เห็นไหมครับ การออกตัวครั้งแรกนะครับ เขาก็จะเริ่มต้นด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก่อน อ่า จากนั้น Series Mode ก็เริ่มทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ เครื่องยนต์ติดไปช่วยปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่แล้วใช้แบตเตอรี่มาปั่นมอเตอร์ให้ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ อ่า เหมือนไหมฮะ เหมือน Mitsubishi Outlander ไหมครับ อ่า จากนั้นถ้าเราเร่งเครื่องนะครับ ใช้กำลังเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับ จนพลังงานในแบตเตอรี่ไม่ไหวนะนะครับ เครื่องยนต์ก็จะมาช่วยขับเคลื่อน เจ้าล้อและส่งกำลังเออและก็ปั่นไฟละกันโทษทีนะครับ ปั่นไฟไปยังแบตเตอรี่ด้วยเช่นกันนะครับอ่าตอนนี้พลังงานของเครื่องยนต์ยังปั่นแบตเตอรี่เพียงพออยู่นะครับอ่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือหนึ่งขีดแล้วครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ก็จะปรับมาเป็นอ่าในส่วนของ Parallel Mode นะครับ ซึ่งนี่ครับมาแล้วครับ Parallel Mode นะเหมือน Mitsubishi Outlander PHEV เลยนะครับ เพียงแต่ว่า Outlander มีตัว P ก็คือ Plug in ก็คือเสียบชาร์จได้นะครับ พอผมยกคันเร่งเห็นไหมฮะ ระบบ regen จากล้อนะครับ ก็ ส่งพลังงานไปยังแบตเตอรี่นะครับ อ่าแล้วผมส่งกำลังต่อนะครับ แบบเบาๆอ่านะครับ ก็จะกลับมาเป็น Serial Mode นะครับ หรือ Parallel Mode ก็แล้วแต่ที่เขาจะกำหนดนะครับ แล้วเราสามารถวิ่ง อี วี ล้วนได้ไหม ได้ครับ ถ้าเป็น Mitsubishi Outlander PHEV ก็จะวิ่งได้ราวๆ อยู่ที่นะครับ อ่าห้าสิบห้ากิโลเมตรเนาะ จากนั้นก็จะตัดเป็นโหมดเหล่านี้นะครับทำได้ครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ผมจอดก่อน ตอนนี้ จะเห็นว่าแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่สามขีดนะครับ เดี๋ยวเราทำการชาร์จก่อน อ่า เรื่องโหมดชาร์จนะครับ ก็คือตรงนี้ เขาเรียกว่า Drive Mode นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ Drive Mode นะครับ อ่า เมื่อผมเลื่อนนะครับ ดูนะครับ อ่า นะครับ ผมจะเลื่อนปุ่มนะครับ ปุ๊บน่าไปที่ Charging ครับ อ่า เห็นไหมเครื่องยนต์ติดนะครับ ตอนนี้ ทำการชาร์จ เดี๋ยวผมจะขอติด อ่า แบตมีทั้งหมดห้าขีดนะครับ แค่หกขีดนะครับ ก็จะชาร์จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณห้าขีด อ่า เดี๋ยวดูนะครับ พอถึงห้าขีดแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่ง อี วี ดูนะครับ ว่าสามารถวิ่ง อี วี เพียวๆได้ไหม นะครับ ก็อย่างที่บอกครับทุกอย่าง นะครับ พัฒนามาจาก Mitsubishi Outlander อันนี้ Mitsumotor บอกไว้นะครับ ว่า ทำมาทั้งทีสำหรับ ไฮบริดแล้วเราก็ต้องทำอย่างเต็มที่นะครับ ทำอย่างตัวจริงนะครับ ของจริงอ่านะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้สี่ขีดแล้วครับเหลืออีกหนึ่งขีด ก็ใช้เวลาประมาณสัก ไม่เกินห้านาทีฮะ ผมติดเครื่อง นะครับ นี่คือโหมดการทำงาน ส่วนมีอะไรมาให้อีกก็จะมีโหมดการขับขี่อีกห้าโหมดนะครับ ซึ่ง มิตซูมอเตอร์บอกว่าออกแบบมาเพื่อคนไทยจริงๆนะครับ ถนนในประเทศไทย นะครับ ก็อย่าง ถ้าเราออกแบบให้ถนนเมืองอื่นจะมีคำว่า snow ใช่ไหมฮะ อย่าง Mitsubishi Pajero หรือ Triton นะครับ แต่ Mitsubishi Xpander HEV อ่าเครื่องยนต์ดับแล้วครับ จะไม่มีโหมด snow นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อคนไทย อ่า เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะเลื่อนโหมดไปที่ นะครับ อี วี นะครับ อ่าปึ๊บ มาที่ อี วี นะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ ความเร็วได้เท่าไหร่ แล้วก็ได้กี่กิโลนะครับ ตอนนี้ อ่า ยี่สิบแปด กิโลเมตรเนาะ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้บอกว่า ยี่สิบแปด เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า นะครับ ว่าเราจะ ไปได้สัก กี่กิโลในการอิงวิ่ง อี วี อย่างเดียวปั๊บไปครับ ผมกดคันเร่ง อี วี อย่างเดียวนะครับ พลังงานมอเตอร์ เนื่องจากมอเตอร์เขามีกำลัง ออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับ ก็อาจจะไม่ปรี๊ดปราดเหมือนอมอเตอร์คู่ของ Mitsubishi Outlander นะครับ ครับ ก็จะออกแนวแนว เหมือนเรากดหมวด Eco นะครับ ใน Mitsubishi Outlander เห็นไหมฮะ เหลือกี่ขีดครับ เหลือสองขีดแล้วนะครับ อ่า ตัดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อี วี ก็จะตัดนะครับ ก็ได้มาประมาณหนึ่งกิโลเมตร ในความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมฮะ บอกแล้วว่าวิ่งได้นะครับ วิ่งได้ อี วี ล้วนได้นะครับ ถ้าเรา มันขึ้นอยู่กับความเร็วด้วยนะครับ บาง ถ้าเราวิ่งในย่านต่ำๆ เช่นในเมืองเนี่ย มันก็อาจจะน่าจะได้ราวๆสัก สามถึงสี่ กิโลได้นะครับ อ่า นะครับ นี่คือความพิเศษของ Mitsubishi Xpander HEV อ่า วันนี้ผมขับในตัว Cross นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือมีทั้งตัวของ จี ที นะครับ และก็ตัวของ Cross นะครับ ราคา บอกได้เลยว่าช่วงเปิดตัวช่วงแนะนำก่อน เจ็ด เมษายนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ถ้าตัว จี ที จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนตัวของ Cross Xpander Cross HEV ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่น เอ่อ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับ จับจองไปเข้าเจ้าของนะครับ เพราะว่าราคานี้หาไหนไม่ได้แล้ว ผมว่าหลังจาก เจ็ด เมษายนมีปรับตัว แตะล้านแน่นอนครับ หรืออาจจะล้านนิดๆด้วยซ้ำนะครับ ลองทดลองขับได้ครับ ตอนนี้รถ test ได้ แต่ละโชว์รูมก็จะเป็น Cross บ้าง Xpander จี ที บ้างนะครับ แต่ผมมองเลยบอกเลยว่าไม่ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า ความสูงหรือมิติของตัวรถจอเจอเหมือนกันหมดนะครับ คันเกียร์แบบ อ่า Mitsubishi Outlander ตัวเมืองนอกนะครับ อ่า นะครับ อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูนะครับ นะฮะ วิ่ง แบบ PHEV ได้เลยครับ บอกได้เลยว่าเหมือนเลย Outlander PHEV นะครับ ระบบไฮบริดแบบนี้นะครับ รับรองว่า น่าจะทำความประหยัดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อำนวยความสะดวกในส่วนของการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้นนะครับ เงียบมากขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่อย่างที่บอก support ถึง ห้า โหมดนะครับ บอกได้เลยว่า คุ้มค่าครับ คุ้มราคา กับตัวของ Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV คันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีเวลาจะทำระบบอื่นๆที่น่าสนใจ คอยติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ